พี่ไทยรัฐอ่ะพี่ใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจอะพี่
อันนี้ คุณโยธินที่ตอนในท้ายเขาเร่ง
ครับผมแต่ผมดู ไม่แปลกหรอกพี่ทำไมเขาบอกถึงว่าไอชีบอกว่าล้า
ใครนะ
อีชีบอกว่าล้า
อ๋อมาสัมภาษณ์เรา
ใช่พี่บอกมันยังไงว่าต้องล้าแหละโอ้โหแดดขนาดนั้นอากาศ
ล้าดิเดินทางล้า
เฮียมาถึงเลย
โอ้เชี่ยถึงเฉย ยิง ทำไมมันดูเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเฮ้ยเฮีย
เฮ้ย ต้องถามว่าจิบมาหรือเปล่า
เฮ้ยซอน
อุ้ยตอน
ซอน
โอ้โห
ดูซอนมา
และสุพนันท์นะ
มิน
หลบสุพนัน
มันตั้งใจอ่ะมันตั้งใจ
พี่ว่าเจอจีนเขาจะบุกไหม
เหมือนเป็น feel มึงกินวิตามินแล้ว
เขาเหรอ
ใช่ไทยเราเนี่ยเขาจะบุกไหม
มึง
อ๋อเราจะบุกเขาไหมเหรอ
ใช่ ผมว่า
ใกล้ๆ
เจอจีนเขาก็ไม่บุก
พี่ว่าครึ่งแรกก็ประคองก่อน
ใช่คือถ้าจีนไม่ชนะเรา แล้วมันต้องไปตัดกับเกาหลี
มันเหลือ2 แมตช์กับเราเกาหลี
ใช่ครับ
ก็คือต้องให้
คือ
แล้วตอนเลสอะ
เราต้องชนะ
เราต้องชนะแล้วก็ไปลุ้นให้จีนแพ้เกาหลี
กล้ามยังโตไอ้สัตว์เสื้อฟิต
อย่าแพ้นะอย่าแพ้
น่าจะแพ้พี่ผมดูแล้ว
ตอนเล สไม่โชว์ไอ้เหี้ยตอนนี้
ตอนนี้เหลือวัดกับเรา
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิด เราเสมอมันนะ
รอบผมว่ารอบ16ไหมพี่
ปีนี้มันเอาเยอะกว่าเดิม
ใช่ครับเอาเยอะกว่าเดิมพี่เต้
ทำไม
ใกล้หมดแล้ว
ไม่ไหวเหรอ
คือเตี๋ยวออก
แม่มึง
แม่เขาอยากไป
อ๋อแม่เขา
แม่กู อยากพายายไป
แล้วมึงไปปะ
ก็ถ้าปีนี้ไม่ได้ไปไงแต่เดี๋ยวปีหน้า
ปีหน้าไปตอนไหน
โอเค ทีมต่อไปเกม
แม่คงไปประมาณเดือน
8-6 เจอวี
ไม่หนาวมากครับต้องประมาณ